โอ้ยเฮียทำไมคนเยอะจังวะ เฮ้ย นายเข้ามาทำอะไรกันเนี่ย อายหันหลังมา ไม่คนโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิ โอ้โหไอ้เหี้ยมันสร้างบริษัทหรือเปล่า จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ยุโรปยุโรปนะครับทุกคน มีเกมแนวชีวิตรอดนะครับ เหมือนเน็ตผมจะไม่ดีหรือไงเนี่ยทำไมผมตกไม้ไม่มาเลย เฮ้ยว่าไง เฮ้ยมองอะไรครับ เปิดไมค์คุยกันได้นี่ฮาเลยโอ้ยแต่พอ อีกตีนไอ้สัตว์ลงมาเพื่อนไปยืนอยู่บนนั้นทำไม ไม่ดูขี้เกียจดูเฮ้ยเพื่อน Hello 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 how are you doing ทำไมเพื่อนว้าไปว้ามาเฮ้ยโอเคกลับมาแล้วทุกคน ผมมาใน Raft Survival แบบอะไร ว้าว Multiplayer เลยทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูคนอื่นนะ ไม่ดูขี้เกียจดูเฮ้ยเพื่อน Hello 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 how are you doing ทำไมเพื่อนว้าไปว้ามาเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ๋อฉลาม ฉลามเหรอฉลามเหรอ โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาช่วยกันสร้างทำอะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอสร้างแบบนี้แล้วกันนะ โอเคใช้ไม้แม่งเยอะชิบหายเลย อ่าไอ้เหี้ยเอ้ย เย็บเย็บ เอ้าทำไมไม่มา โอ้ไม้บักเปล่า ฉลามแม่งเมกาโลดอนเปล่าทุกคน ถึงปะ อ๋อ มันเป็น ping นี่เอง bad connection เนี่ย วันนี้ผมใช้เน็ต Wi-Fi เลยนะเนี่ย เออเธอก็ว่าทำไมเพื่อนวาร์ป โอเคเฮียเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย อ่าเฮียกระตุกกระตุกอย่างนี้กูว่าไม่รอดแน่ เอ้ยได้อยู่เนี่ย ได้ไม้มาแล้วเนี่ยอันนี้เน็ตดีอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์ยุโรปนะ โอเคเราจะมาช่วยกันสร้างกันนะครับทุกคน วิอะไรอะไม้ใช่ปะนะ เฮ้ยทำไมกดไม่ติด ไม้สวย แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวผมสร้างไอ้ โอ้ต้องใช้ทั้งแปดอันเนี่ย อะไรอะไร โอ้เพื่อนแม่งเก่งเกิน เพื่อนเอากล่องมาด้วยสวย เฮ้ยเรามาช่วยกันเอาชีวิตรอดนะโอ้ยว่าว่าปะตะปะฮ่า ฉลามมันจะเงียบผมแล้วครับทุกคน เฮ้ยหมอจะป้าไอ้เหี้ยเออ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมคนเยอะจังวะ เฮ้ย นายเข้ามาทำอะไรกันเนี่ย อายหันหลังมา ไม่คนโคตรเยอะเลยทุกคน ดูดิ โอ้โห ไอ้เชี่ยมันสร้างบริษัทหรือเปล่า จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ยุโรปยุโรปนะครับทุกคน เป็นเกมแนวชีวิตรอดนะครับ เหมือนเน็ตผมจะไม่ดีหรือไงเนี่ยทำไมผมตกไม้ไม่มาเลย เฮ้ย ว่าไง เฮ้ย มองอะไรครับ เปิดไมค์คุยกันได้นี่ฮาเลย โอ้ยแต่ฟอีกตีนไอ้สัตว์ลงมาเพื่อน ไปยืนอยู่บนนั้นทำไม เฮ้ย ตกฉลามได้ไหมเนี่ย ผมได้ไม้ครบยังวะยังอีกอ่ะ มันใช้ตั้งสิบไม้นะฮะ นี่ไม้ ถ้ามันตกแล้วไม่ได้อย่างนี้แสดงว่ามีคนตกแล้วเหรอ อาจับปลาปลาไว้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 เอาเฮียกูโดดกัด ต้องโยนไปนู่นเลยอะถึงไหมเนี่ย ไป โอ้โห ไม่ได้ของไอ้พ่อเลยลูก ฉลามมันจะงงไหมว่า ว่ากูต้องไปกัดใครอะไรเงี้ย แง่นนะตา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  โอ้ไม้แม่งโดนเก็บไปแล้วแน่เลยเนี่ย ตกใส่เพื่อนได้ไหมเนี่ยเอ้ย นี่เป็นค่าอาหารนะครับผมเป็นค่าน้ำแล้วก็ เลือดนะครับผมมียี่สิบสี่เองนะ เอ้ย เอาถังมา ผมไม่ถึงวะ เอาไหม เอ้ย ถึง สวยเราได้ครับ ว้าว อึ๊บ อึ๊บ โอเคได้ขอนไม้มาด้วยนะฮะ โอเค เหมือนตรงนี้จะโดน โอ้ยเหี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 ้ยพอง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  เออ เออสิบเอ็ดนาที โอเค โอเคเลย โอเคเลย โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมฝากเกม Raft Survival ไว้ด้วยนะครับผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม Raft Survival Multiplayer นะครับผมโอเค สามารถมาโหลดเวอร์ชันนี้เพื่อเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้าใครอยาก donate เพื่อให้กำลังใจนะครับหนึ่งบาทสองบาทก็ donate ได้นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับผมเหมือนกันในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อยากให้ รีวิวเกมอะไรก็บอกนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ